เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะและในช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามประเด็นต่างๆทางด้านการเมืองที่เกิดขึ้นกันต่อค่ะ ทางด้านของนายพร้อมพงษ์ นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้แถลงให้นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พิสูจน์ภาวะการเป็นผู้นำฝ่ายค้านในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนโดยการถอนพระราชกฤษฎีกา2ฉบับออกจากการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความและควรเลิกเป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาล ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยบริหารราชการมาแล้วน่าจะรับรู้ได้ว่าหากไม่มีงบประมาณในการดำเนินงานก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ พร้อมกันนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวอีกว่าจากกรณีที่นายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครั้งที่ผ่านมาก็ได้รับความชื่นชมจากประชาชนผ่านจดหมายและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย ทางฝั่งของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวสรุปผลจากการทัวร์น้ำท่วมตามประเด็น 10 ข้อ ที่ได้ให้เป็นการบ้านรัฐบาลในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน 5,000 บาทเลยตลอดการตรวจราชการจนท่านรองโฆษกรัฐบาลออกมายอมรับว่ามีการเบิกจ่ายไปเพียง 49% เท่านั้น ขณะที่เงินซ่อมแซมบ้าน 2-3 หมื่นบาทเบิกจ่ายไปน้อยมาก นายพิสิทธิ์ยังกล่าวอีกว่าในการทัวร์ครั้งนี้มีชาวบ้านพยายามเข้ามาเรียกร้องแต่ไม่สามารถเข้าพบนายกได้เรื่องของการซ่อมแซมเขื่อนและประตูระบายน้ำที่เสียหายท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปตรวจการซ่อมแซมประตูระบายน้ำบางโฉมศรีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ขณะที่ประตูระบายน้ำแห่งอื่นไม่มีคำตอบว่ามีความพร้อมเพียงใด เช่นเดียวกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทำให้เห็นว่า ระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประตูระบายน้ำยังไม่มี ส่วนระบบพยากรณ์และเตือนภัยก็เสร็จไม่ทันเดือนมกราคมตามที่กยน.เคยรับปากเอาไว้ ซึ่งก็ต้องติดตามว่าที่นายกรัฐมนตรีขยายเวลาไปอีก3 เดือนจะเสร็จทันหรือไม่ ขณะที่เรื่องของการยื่นคัดค้านพรก.2 ฉบับของนายพิสิทธิ์ก็ได้ยืนยันว่าทุกโครงการที่มีการกล่าวถึงระหว่างทัวร์น้ำท่วมอยู่ในวงเงินงบประมาณกลางปีนี้จึงไม่จำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มและเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยเลิกโกหกในประเด็นนี้
เกิดความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็รู้สึกมีการบ้านข้อใหม่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นทางผู้ใช้แรงงานนะครับ ซึ่งความจริง ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ทราบนะครับว่าวิธีการในการทำงานก็ยังมีจุดอ่อนปัญหาที่จะต้องมาช่วยกันแก้ไขนะครับโดยเฉพาะแรงงานที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือ ที่เราชอบเรียกว่านอกระบบนะครับแต่ความจริงฟังใช้คำว่านอกระบบไม่ค่อยถูกนักอาจจะเป็นแรงงานอิสระนะครับหรือมีการจ้างเหมาช่วงเนี่ยพวกนี้เนี่ยมีปัญหามากกับการถูกเลิกจ้างนะครับแล้วก็โครงการที่เป็นการชะลอการเลิกจ้างก็ดีหรือสิทธิการดำเนินการตามกฎหมายก็ดีเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะไปตอบสนองความต้องการในกรณีสถานการณ์อย่างนี้ได้นะครับท่านนายกอบต.บางระกำก็ ให้โจทย์ที่สำคัญอีกโจทย์หนึ่งนะครับก็คือว่า เวลาพูดพื้นที่ฟลัดเวย์ชดเชยเนี่ย พูดตัวเลขกันแบบเป็นล้านเป็นแสนไร่เนี่ยแต่ความจริงมันต้องทำงานละเอียด นะครับกรณีนายทุนเป็นเจ้าของกรณีเกษตรกรเป็นเจ้าของนะครับการใช้พื้นที่นะครับมะม่วงกับมะเขือก็ไม่ควรจะเหมือนกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมีการไปทำงานในพื้นที่อย่างละเอียดด้วย
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สรุปว่าตนไม่จำเป็นต้องบอกว่าการบ้าน 10 ข้อของรัฐบาลสอบผ่านหรือสอบตกแต่ตนเป็นห่วงว่าในโจทย์ 10 ข้อดังกล่าวนั้น รัฐบาลสอบผ่านหรือสอบตกแต่ต้องเป็นห่วงว่าในโจทย์ 10 ข้อดังกล่าวรัฐบาลยังต้องทำงานอีกมากกว่าจะมีความชัดเจนปริมาณน้ำอาจไม่สำคัญเท่าการบริหารจัดการที่ดีและในวันนี้มีวิทยากรหลายท่านยังมอบการบ้านเพิ่มเติมแก่รัฐบาลอีกหลายข้อทั้งในเรื่องของแรงงานเรื่องพื้นที่รับน้ำและเรื่องของการชดเชยที่เป็นธรรมต่อผลผลิตทางการเกษตรแต่ละชนิด
ชี้หน้ากล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ในปีนี้อีกถ้าน้ำท่วม ว่าที่น้ำท่วมเพราะว่าประชาธิปัตย์ไปยื่นตีความพรก.นะครับเงินกู้ 350,000 ล้านเนี่ย ตกลงโครงการที่จำเป็นต้องมีเงิน 350,000 ล้านพร้อมทำต้องมีเงินวางอยู่เดี๋ยวนี้ เพื่อที่จะดำเนินการก่อนน้ำมาเนี่ยคือโครงการอะไรบ้าง ปรากฏว่าตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ไล่ดูนะครับ บวกยังไงเนี่ยทุกโครงการที่พูดกันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำแล้วไม่ใช่ที่จะเริ่มต้นเฉพาะปีนี้นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยยังไงก็ยังอยู่ในวงเงินงบกลางที่รัฐบาลมีอยู่ในมือทั้งสิ้น นะครับไม่มีตรงไหนเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนเลยที่ไปเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องไปกู้เงิน 350,000 ล้านเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องออกเป็นพรก.นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าตรงนี้ผมเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยหยุดโกหกเรื่องนี้นะครับหยุดโกหกเรื่องนี้
คุณผู้ชมคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ต้องติดตามกรณีที่ประเทศไทยได้ถูกองค์กรคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการมาตรการทางการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงินได้ขึ้นบัญชีดำประเทศไทยเรื่องของการฟอกเงินซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องมีปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆตามมาเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นี้ ขณะที่ในวันนี้ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็ได้ส่งข้อความของ FATF ขึ้นบัญชีดำประเทศไทยเรื่องของการฟอกเงินเวลา 13 นาฬิกาเป็นเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ณ สำนักงานปปง.โดยพันตำรวจเอกศรีหนาถ ประยูรรัตน์รักษาราชการเลขาธิการปปง.สำหรับ FATF เป็นคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการเกี่ยวกับการฟอกเงินถ้าหากประเทศไทยถูกขึ้นแบ็คลิสต์หรือขึ้นบัญชีดำจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกรรมกับต่างประเทศอาจเกิดอุปสรรคความยากลำบากการส่งสินค้าไปขายยากและได้เงินช้าทั้งการกู้เงินจะอัตราที่แพงรวมถึงการซื้อขายหุ้นก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมได้ ดังนั้นก็ต้องติดตามผลการแถลงข่าวของเลขาธิการปปง.ว่าประเทศไทยจะถูกขึ้นบัญชีดำแบบไหนหรือไม่และปปง.จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร ทั้งนี้นายพร้อมพงษ์ นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกแถลงถึงกรณีที่ประเทศไทยได้ถูก FATF องค์กรระหว่างประเทศขึ้นบัญชีดำเป็น1ใน5ประเทศที่ต้องเฝ้าระวังในการทำธุรกรรมทางการเงินค่ะว่า วันนี้พรรคเพื่อไทยได้ศึกษาและดูข้อกฎหมายต่างๆแล้วโดยในการประชุมสสพรรคเพื่อไทยในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั้นจะมีการหารือในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย เพื่อฟังความเห็นของสสก่อนที่จะไปพิจารณาออกพรบว่าด้วยการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและฟอกเงินเข้าสู่สภาเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับนานาชาติโดยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ทั้งนี้ทางด้านของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้กล่าวว่าองค์กรคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงินได้ห่วงใยที่มีปัญหาการฟอกเงินเกี่ยวกับการก่อการร้ายซึ่งระบุว่าในช่วงปีที่ผ่านมารัฐบาลที่แล้วได้มีการออกแผนปฏิบัติการว่าสิ่งที่ต้องการคือการเดินหน้าตามแผนปฏิบัติการนั้น โดยหัวใจสำคัญคือการเร่งออกกฎหมายกฎระเบียบต่างๆซึ่งสิ่งที่ตนคิดว่าจำเป็นอย่างมากก็คือรัฐบาลและรัฐสภาต้องเร่งออกกฎหมายเพื่อให้มีมาตรฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยตนคิดว่า ในระดับนโยบายจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดกับองค์กรที่เข้ามาดูแลในเรื่องเหล่านี้ และเมื่อรัฐบาลที่แล้วทางรัฐมนตรีที่รับผิดชอบการทำงานอย่างใกล้ชิด พอทราบว่าจะมีความคาดหวังในหลายเรื่องที่ต้องการผลักดันให้มีความคืบหน้าซึ่งบางครั้งต้องให้ฝ่ายนโยบายไปอธิบายถึงข้อจำกัดบางอย่าง เช่นขบวนการทางตรากฎหมายซึ่งต้องใช้เวลาเพราะถ้าไม่มีคนระดับสูงเข้าไปติดตามก็จะเป็นปัญหาได้ ทั้งเนื้อหาสาระรัฐบาลก็ต้องเร่งทำและในที่สุดแล้วเราก็จะได้ไม่อยู่ในบัญชีนี้ ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ยังได้กล่าวอีกว่า ความคืบหน้าเหตุระเบิด 3 จุดในกรุงเทพมหานครนั้นตามที่ศาลได้อนุมัติหมายจับชาวอิหร่านผู้ต้องหาก่อเหตุปาระเบิด 3 จุดบริเวณซอยปรีดีพนมยงค์ 31-33 ถนนสุขุมวิท 71 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและอีกหนึ่งคนเป็นรายที่ 5 นั้นเนื่องจากว่ามีหลักฐานชี้ชัด ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหา 4 คนที่ออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นการขออนุมัติหมายจับชายตามภาพจากกล้องวงจรปิดและจากการสอบสวนพยานบุคคลระบุว่าได้พบเห็นชายลักษณะอ้วนท้วมสูงประมาณ 160 เซนติเมตรได้เข้าออกบ้านดังกล่าวกว่า 1 สัปดาห์ โดยสำหรับผู้ต้องหารายนี้พนักงานสอบสวนนครบาลยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นนายนิคาฟ้าจาวัดอายุ 52 ปีตามที่หน่วยความมั่นคงออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้แต่ก็ปรากฏภาพเป็นชายชาวตะวันออกกลางมีความเกี่ยวโยงกับกลุ่มคนร้ายที่บ้านเช่าในซอยสุขุมวิท 71 โดยมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกภาพชายคนดังกล่าวสะพายกระเป๋าเดินออกจากบ้านก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดไม่กี่ชั่วโมง และเมื่อตรวจสอบแล้วก็พบว่านายนิคาฟาสก็มีลักษณะอ้วนท้วมสูงประมาณ 160 เซนติเมตรเช่นกัน ด้านการข่าวได้ระบุว่าก่อนเกิดเหตุประมาณ 1 สัปดาห์มีผู้เห็นชายคนนี้เดินเข้าออกบ้านหลังดังกล่าวเป็นประจำ และได้ออกบ้านเช่าเป็นเวลาก่อนเกิดเหตุประมาณ 7 นาฬิกาจากนั้นมีผู้พบเห็นไปป้วนเปี้ยนอยู่ในย่านทองหล่อและคลองตันในช่วงเวลาเกิดเหตุ โดยชุดสืบสวนได้ตั้งข้อสังเกตว่าชายคนนี้จะเป็นผู้ประกอบระเบิดหรือนำวัตถุระเบิดมาสอนวิธีใช้แก่คนร้ายอิหร่าน 3 คนก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้น